เช็คอินที่พักแบบ Hotel City ย่านบางนาที่ Hotel C Space ทำไมต้องเป็นที่นี่ เพราะมีห้องพักบริการทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์และรายเดือน ราคาห้องพักเริ่มต้น 9 ใบแดงต่อคืน มีห้องพักหลากหลายฟังก์ชันให้บริการถึง 79 ห้อง มีห้อง Standard ห้อง Standard Plus ห้อง Duplex ห้อง Duplex Plus ห้อง Family One Bedroom ห้อง Family Two Bedroom และห้อง Family Suite Two Bedroom เราได้พักห้อง Duplex ห้องพักมี 2 ชั้น 2 ห้องน้ำ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เตียงขนาด 6 ฟุตนุ่ม นอนสบาย อยู่บนชั้น 2 มีเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำ ไดร์เป่าผม ผ้าเช็ดตัว ให้พร้อม ห้องมีระเบียงด้วย และอีกห้องที่ขอแนะนำ ห้อง Family Suite 2 Bedroom ห้องใหญ่ มี 2 ห้องนอน มีพื้นที่ครัว เครื่องซักผ้า เหมาะที่จะมาพักเป็นครอบครัวใหญ่ ที่นี่สามารถเสริมเตียงได้ทุกห้อง เตียงละ 500 บาทเท่านั้นเอง สะอาด บริการดี พนักงานสุภาพ มีเครื่องดื่มกาแฟขนม บริการตลอด 24 ชั่วโมงที่ล็อบบี้ ปลอดภัย ใช้ระบบคีย์การ์ดเข้าห้อง และมีบันไดหนีไฟ จอดรถสะดวก มีทั้งลานจอดรถและที่จอดรถใต้ดิน มีลิฟต์ให้บริการ Hotel C Space อยู่ในโครงการบริสโซบางนา เดินทางมาง่าย อยู่บนถนนบางนาตราด กม. 3 ซอยบางนาตราด 23 ห่างจากแยกบางนาแค่ 3 กิโล อยู่ในซอยเดียวกับเซ็นทรัลบางนา เข้าซอยมาประมาณ 200 เมตร ในบริเวณโรงแรมมีร้านอาหาร ร้านค้า สปา บริการหลายร้าน สะดวกมาก และยังอยู่ใกล้ไบเทค เซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา ใกล้โรงพยาบาล และมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้ๆด้วย เดินทางสะดวก ใครทำงานย่านบางนา มางานที่ไบเทค หรือมาธุระแถวนี้ กำลังหาที่พักอยู่ แนะนำที่นี่เลยครับ รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสกับความสะดวกสบาย สามารถสอบถามจองห้องพักได้ที่หมายเลขนี้เลย เป็น Hotel City ที่ผมประทับใจมาก มาพักและชอบเลย อย่าลืมนะครับ มาธุระแถวบางนา มาพักที่ Hotel C Space กัน